พี่ตุ๊กบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ยังไม่เหนื่อยเท่าแจกน้ำพริก อันนี้คนชากังลาวนะฝากช่องด้วยนะ ปังแน่นอนเพราะมันอร่อยมาก อร่อยมากพี่ตุ๊กชิมแล้ว อันนี้คนชากังลาวประเดิม ขายได้พันล้านแน่ แจกเลยพี่ตุ๊กแจกเลย
นี่นะคะ อันนี้ก็วันนี้วันเกิดพี่ยาเนาะมีแต่คนมาร่วมทำบุญนะคะ ร่วมทำบุญแจกของร่วมกับพี่ยานะคะ
โซละสองจ้ะสอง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 นะจ๊ะ
เหลือเยอะไหมเหลือเยอะไหม เหลือเยอะไหมหนู
จ้าสองถ้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวร่วงนะจ๊ะร่วงก็เหลือหนึ่งนะจ๊ะ สองจ้าใครทำร่วงเหลือหนึ่งเลยจ้า สองจ้าสอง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 เลย
รับช้อนด้วยนะครับรับช้อนด้วยนะครับ
เอาคนคนที่จะแจกต่อมาเร็ว พี่ยาต้องไปแจกน้ำพริกต่อ
อันนี้คือพี่ยาแจกวุ้นนะคะ
เดี๋ยวพี่ยาแจ้งให้หมดลังเดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง
ได้ได้ได้
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
อุ้ย อันนี้เข้าแถวเรียบร้อยมากค่ะ นี่เด็กๆเด็กๆผู้ใหญ่นะคะพี่ยาก็จะมาแจกวุ้นมะพร้าวกับวุ้นลำไยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากแจกไง
ข้างในข้างใน มาข้างในพี่พี่มาข้างใน นะตอนนี้
พี่ครับต่อแถวเลยครับพี่
ต่อแถวด้วยนะคะต่อแถวด้วยค่ะเสื้อแดงค่ะ <laughs> ครับครับ นี่นะคะ อันนี้ก็วันนี้วันเกิดพี่ยาเนาะมีแต่คนมาร่วมทำบุญนะคะ ร่วมทำบุญแจกของร่วมกับพี่ยานะคะ
แต่ว่าตอนเย็นนะ ไว้ห้าโมงเย็นไปแล้วอ่ะ
นี่คือบรรยากาศนะคะ ลูกค้ามาร่วม ยังไง
รับช้อนด้วยนะครับช้อนอยู่ข้างหลังครับ
เย็นเย็นเลยจ้าเย็นเย็นเลย เลยไปหยิบวุ้นเลย
รับไปเลยครับรับเลยครับ
เอามาแจกต่อเลยพี่ยาไปแล้ว
มามาหนูไปแจกให้
รับช้อนข้างหลังได้เลยนะครับช้อนช้อน
วันนี้พี่ยา จ้า จ้า โซละสองจ้าสอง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 นะจ๊ะ
เหลือเยอะไหมเหลือเยอะไหม เหลือเยอะไหมหนู
จ้าสองถ้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวร่วงนะจ๊ะร่วงก็เหลือหนึ่งนะจ๊ะ สองจ้าใครทำร่วงเหลือหนึ่งเลยจ้า สองจ้าสอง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 เลยใครจะอ่านี่สองร้อยห้าสิบจากแก้วสองร้อยห้าสิบวุ้นสิบบาทจ้าแต่นี่แจกคนละสองใครทำร่วงเหลือหนึ่งเลยจ้า สอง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 เลยสอง สอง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 ยังไม่หมดแรงอีกสองแม่เหลือถ้วยเดียวเปิดเปิดอันใหม่ สอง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  จ้า เร็ว จ้าแก้วน้ำขายจ้า อ่าถ้าซื้อหน้าร้านสองร้อยห้าสิบถ้าช้อนข้างหลังเลยจ้า อ่าแก้วน้ำไม่ได้แจกนะจ้าไข่ไก่ไข่ไข่
แจกน้ำ
สั่งด้วยนะจ้าสั่งด้วยใครทำร่วงเหลือถ้วยเดียวจ้า ใครหยิบไม่ดีเหลือถ้วยเดียวนะจ๊ะ ใครหยิบดีเหลือสองถ้วย ทำหล่นปุ๊บก็เหลือถ้วยเดียว ปุ๊บตัวเล็กถือดีๆสองมือสองมือ สองสอง
โต๊ะจีนเขาอยากได้
วุ้นมะพร้าว กินไปดีหอมหนึ่งปีหน้า
ได้เนาะเดี๋ยวไปให้เขาแล้วกัน
ต้องไปเนี่ย
สองสอง
อร่อยแล้วค่อยมาซื้อ
คนละถ้วยจ้ะคนละถ้วย อ่ะน้ำเปล่าด้วยพี่นายลูกเอ้ยลูกเอ้ยเลย ไก่ไม่ได้แจกนะจ๊ะหยิบแต่ช้อนจ้ะหยิบไก่เดี๋ยวตีมือเลย เออ เออ แจ็คไมโคร เร็ว เร็ว เออแก้วไม่ตั้งนะจ๊ะแก้วขายสองร้อยห้าสิบจ้าเผื่อหยิบไปเสียตังค์นะ เร็ว เร็วสุดหล่อเด็ดไม้ค่ะ ทุกตรงจ้ะอ่าเหลือสี่ถ้วยสุดท้ายจ้า อ่าเหลือสองจ้าถึงน้องถึงน้องม่วงนะจ๊ะ
น้องม่วง
น้องม่วงมาเลยลูกคนละถ้วยจ้า จ้าหยิบช้อนข้างหลังนะคะหยิบแต่ช้อนนะคะอย่าหยิบไก่
ช้อนตรงนู้นลูก
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
หมดแล้ว นี่นะคะวุ้น หมดแล้ว
อ่ะขอขอเป็นแถวนะครับ ขอเป็นแถว ขอเป็นแถว เป็นแถวนะครับ นี่จะเป็นแถว อ่า ขอเป็นแถวนะครับ เอาใจเย็นใจเย็นไม่ต้องแย่งกันเอาต่อยาวไปนู่นเลยต่อยาวไปนู่น อ่า ต่อยาวไปทางโน้นจะได้ไม่ขวางทางกันจะได้เดินได้สะดวกด้วยนะ
ฮัลโหล แถวเรียงหนึ่งนะครับให้เป็นระเบียบนะครับถ้าไม่เป็นระเบียบพี่ยาจะไม่ไม่แจกน้ำพริกนะวันนี้วันเกิดครับวันเกิดนะครับ
อ่าอ่า ตุ๊ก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 ขึ้นมาข้างบนเปล่า
อันนี้เป็นน้ำพริกตัวใหม่นะ ช่องคนชากังลาวพี่ตุ๊กแจกสองร้อยกระปุกเป็นน้ำพริกเผาปลาช่อนนะอันนี้อร่อยมากแล้วก็ พี่ตุ๊กคนชากังลาวเป็นคนประเดิมนะอันเนี้ยนี่นะคนนี้เนี่ยถ่ายด้วยดิ
ตุ๊กขึ้นมา
ขึ้นมาเร็วตุ๊กมาแจกเอง
ตุ๊กขึ้นมาข้างบน
ตุ๊กขึ้นมาแจกเองเลย เอาไปสองร้อยกระปุกพี่ตุ๊กแจกต่อคิวยาวไปนู่น คนไหนไม่ต่อแถวไม่ได้นะ คนไหนไม่ต่อแถวไม่ได้นะ สองร้อยคน
ถือยากไหมให้กูถือได้ไหมอันนี้ของพี่ ไม่แน่ใจของเขาป่ะค่ะ
มาอันนี้พี่อาจารย์นก อาจารย์นกสักคิ้วให้พี่ยากับทำขนตาให้พี่ยานะ สวยเพราะว่าอาจารย์นกนะอันเนี้ยขอบอกเลยใครอยาก สักคิ้วโง่เฮงสักแล้วรวยสักแล้วปังสักแล้วดัง สักแล้วเงินเข้าไม่หยุดต้องไปสักคิ้วร้าน
อ่าร้านอาจารย์นกสักคิ้วโง่เฮงนะคะอ่ากดช่องทางก็คืออาจารย์นกสักคิ้วโง่เฮงตามไปเกิด วันนี้นะคะอาจารย์ต้าด้วยนะคะ คือเรามีสองสาขาที่เซียรังสิตนะคะ แล้วก็ที่พัทยานะคะ ถ้าเป็น เอฟ ซี นะคะ วันนี้เรามาแจกโปรโมชั่นให้กับอ่าสุขสันต์วันเกิดพี่ยานะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ยาเป็นคน เลือกราคาเองเลยให้ เอฟ ซี ค่ะ
ก็คือคนไหนที่ติดตามพี่ยาอยู่แล้วก็ไปหาอาจารย์นกนะเขาลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เอมมี่อามนวันเนี่ยก็สักกับเขาเนาะ สักแล้วชีวิตดีเหมือนจักรบุ๋มอ่ะตอนแรกชีวิตแย่ใช่ไหมพออาจารย์นกไปสักคิ้วให้ปังเลย กลายเป็นคนดีเฉย กระแสลาม่ากลายเป็นกระแสลาม่าดีเฉยเลยใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ใครเชื่อก็รวยก่อน <laughs> เหมือนพี่ยาเนี่ยพอสักได้สักสองสามวันนะมีรายการติดต่อมาประมาณสิบรายการ แต่พี่ยาไม่รับ เพราะว่าพี่ยาเหนื่อยเนาะ ไป เอามาของขวัญวันวันเกิดพี่ยาก็คือดอกไม้ พี่ยาชอบดอกกุหลาบเขารู้ เบอร์โทรอะไรให้เขาจดให้ดิ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ พิมพ์ไปเลยนะคะ อาจารย์นกนะคะ จะขึ้นทุกช่องทางนะคะ ขอให้พี่ยาสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของคุณทั่วโลกแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
แถวยาวไปด้วยช่วยแจกพี่จุ๊กแจกเลย อ๋อไปแจกครับ ตุ๊กอยากแจก ก็คือคนชากังลาวประเดิมน้ำพริกยังไม่มีขายนะในเนี้ย ในโรงงานยังไม่มีขายเพิ่งจะคิดสูตรได้เมื่อวาน น้ำพริกเผาปลาช่อนวันนี้ใครได้กินรับรองปังแน่นอนเพราะมันอร่อยมาก อร่อยมากพี่ตุ๊กชิมแล้ว อันนี้คนชากังลาวประเดิม ขายได้พันล้านแน่ แจกเลยพี่ตุ๊กแจกเลย แจกเลยแจกเลยไปต่อคิวด้วยนะคิวไปอยู่ร้านนู้นแล้วไปอยู่ร้านจอดรถแล้วคิวอะ คิวยาวไปถึงนู่นแล้วนะ คิวยาวไปถึงร้านจอเบเกอรี่แล้ว ต่อคิวด้วยนะต่อคิว ตุ๊กแจกกันเหนื่อย พี่ตุ๊กบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ยังไม่เหนื่อยเท่าแจกน้ำพริก อันนี้คนชากังลาวนะฝากช่องด้วยนะ คนไหนรักพี่ยานะไปติดตามช่องคนชากังลาวด้วยนะ ต่อแถวด้วยต่อแถว พี่ยาช่วยแจก อร่อยอร่อย อร่อยมากพี่หนูเสื้อแดงมาไปอีกอันนึงเนี่ย เสื้อแดงมาอีกอัน อร่อยอร่อย ยังไม่มีขายในโรงงานถ้าจะกินก็ต้องเป็นอาทิตย์หน้า